บางคนเกิดมานี่มีบุญอยู่ใกล้ๆก็สบายใจนะเขาทำอะไรก็สำเร็จโดยง่าย ชีวิตก็ไม่ค่อยมีอุปสรรคแต่บางคนโอ้ต้องต่อสู้ดิ้นรนแต่ละอย่างแต่ละอย่างกว่าจะได้ว่าพลังงานบาปมันมากกว่าพลังงานบุญ ก็สังเกตเอาตัวเราเนี่ยทำอะไรมันสำเร็จง่ายไม่นึกอะไรมันคล่องตัวไปหมดเนี่ยแหละแสดงว่าเรามีบุญบารมีและทำในปัจจุบันไว้ดีแต่บางคนนะนึกแทบตายทำแทบตายก็ไม่ได้แสดงว่าตัวเรานะบาปมันมากกว่าบุญไม่ต้องโทษใครทั้งเราก็ต้องสะสมของเรานะเวลาเรามีความสุขจิตก็จะเย็นสบายเวลามีความทุกข์เร่าร้อนรุ่มร้อนสิ่งที่เรามาอยู่ในปัจจุบันอดีตเราสร้างมาทั้งนั้นนั่นอยู่ที่เราเราจะเลือกเดินทางแบบไหนเราจะใช้ชีวิตแบบไหนจริงอยู่มันอาจจะมีปัญหามีทุกข์มากมาย แต่ถ้าเราฝึกจิตใจไว้ดีเราจะรับมือได้อยู่กับทุกข์ได้โดยไม่ทุกข์อยู่กับทุกข์ได้โดยใจเราสบายทั้งที่ปัญหาก็ยังเหมือนเดิมแต่ใจมันไม่เป็น